เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Contraban Police ใน part ที่ สิบสี่ กันแล้ว เอาละรถคันแรกเข้ามาเลยนะครับ ดูซิว่าผู้ลักลอบ อืม ก็ยังเหลือสี่คนเหมือนเดิมนะ สวัสดีครับ เอ่อ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ เอ่อ ลงมาจากรถด้วยนะ เอาละอย่างแรกเลยนะ หน้าตากับรูปถ่ายตรงกันนะ ชื่อนามสกุล หมายเลขหนังสือเดินทางวันหมดอายุนะ ตรวจไปให้หมดแล้วก็อายุของคนขับด้วย ห้าสิบเจ็ด อืม ตรงนี้เป็น เอ่อ ห้าสิบเอ็ด โอเคนะ เอาละแล้วก็ เอ่อ น้ำหนักรถนะ น้ำหนักรถไม่เกินนะ โอเค เอ่อ รถก็ถูกต้องเนาะ แล้วก็ป้ายทะเบียนนะ จี เอ็กซ์ วี นะครับ เก้าสองเก้าแปด อ่าฮะ แล้วก็ คิว โอ ถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาสินค้าลงมาก่อนนะครับ ตรวจสินค้านิดนึง เอ่อ โอเคนะ น่าจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เก็บสินค้าคืนไปนะครับ เอ่อ สินค้าตรงกันนะครับ โอเค แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ คันนี้ทุกอย่างก็ตรงหมด อืม โอเคนะ แล้วก็สภาพรถล่ะ ยางแบนหนึ่งนะครับ ยางแบน โอเค กระจกหายสองเนาะ อืม โอเค มีกระจกแตกไหม อ่า แตกหนึ่งนะครับ กระจกแตกหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวดูแป๊บ มีแตกที่ไหนอีกไหม อืม โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเค คนนี้ก็ เอ่อ น่าจะเข้าไปได้นะ โอเค อนุมัติเข้าไปเลยนะครับ เอาละรถคันต่อไปเข้ามาได้ครับ เอ่อ ขับรถดีๆนะครับ อืม โอเค สวัสดีครับ เอ่อ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลงมาจากรถด้วยนะ อืม รูปถ่ายไม่ตรงกันแล้วนะ หนวดเองหาย อืม เอาละ รูปถ่ายไม่ตรงกัน แล้วก็ เอ่อ มีอะไรอีก วันหมดอายุอีก อืม โอเคนะ วันหมดอายุ ตรวจเอกสารนิดนึง โอเค แล้วก็น้ำหนักรถล่ะ น้ำหนักไม่เกินนะ เอาละ สภาพรถคันนี้ ก็ไม่มีความเสียหายอะไรนะ เดี๋ยวมาดูป้ายทะเบียนก่อนเลย พี อี เอ็น นะครับ เอ่อ พี อี เอ็น ศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง โอ ยู นะครับ โอเค ถือว่าป้ายทะเบียนตรงกันนะ ไม่ได้ขนอะไรมา อืม อ่ะ อ่า นี่ไง แต่ขนสิ่งของผิดกฎหมายมานะครับ คันนี้ เอาละ มีที่อื่นอีกไหม ยางหน้าไม่มี อืม มันจะน้อยไปหรือเปล่า ในรถล่ะ อ่า ตรงนี้ไงนะ ปาดออกมาเลยนะครับ
Haman meno achmir.
เอาละ ยาเสพติดนี่เอง
Ada arach dina yaksa.
อืม
Shaman.
ปลดรับเงินนี่ไปนะ แล้วก็ปล่อยผมไปเถอะ
Ogna.
หกร้อยเองเหรอ อืม โอเค รับมาก่อนก็แล้วกันนะ
Choroszego dajna.
เอาละ เดินทางดีๆนะครับ หึ ใครทำอะไร อ้าว โอ้โห ง่วงนอนก็ไม่บอกนะครับเนี่ย ดึงมาก่อนเลยนะครับ แหม ง่วงนอนก็ไม่บอก ของในตัวก็เยอะซะด้วยนะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวขอเก็บของในโกดังก่อน อ่า โอเค เก็บของแป๊บ ชึบชึบชึบ เก็บไปให้หมดนะ นี่นี่นี่ อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ ของในตัวมันด้วยนะฮะ เอามา เอามา นี่ ขอก็แล้วกันนะครับ แหม่ เป็นลมก็ต้องไปหาหมอสิครับ มานอนอะไรตรงนี้ อืม ทีนี้เราก็ค้นหาของเถื่อนกันต่อนะ ไหน เอาแอบไว้ตรงไหนหรือเปล่า เอ่อ ด้านบน ด้านบนน่าจะไม่มี ถังน้ำมันรอหลังตรงนี้ ปาดออกมาเลย โอเค ได้มาอีกหนึ่ง อืม ร้านน่าจะไม่มีแล้วละมั้งนะ โอเค
Ada.
เก็บกวาดเลยครับ อืม เอาละรถคันต่อไปเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาของเถื่อนเก็บไว้ในโกดังก่อน ของเถื่อนของเถื่อนเก็บไปเลย โอเค สวัสดีครับ เอ่อ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลงมาจากรถด้วยนะ เอาละ รูปหน้าตาตรงกันนะ ชื่อนามสกุลนะ หมายเลขหนังสือเดินทางวันหมดอายุนะ โอเค อืม คนขับอายุห้าสิบเอ็ด อย่างแรกเลยนะ ตรวจรถก่อนเลย นี่ไง โอ้โห แป้งตางู อยู่ตรงล้อนะ เออ มีเงินให้หรือเปล่าครับ อืม อืม นี่ อะ โอเค มีดพังไปแล้ว มันคงไม่ขึ้นรถหนีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขอไปเอามีดอันใหม่มาก่อนนะ
Snego dainare.
เย้ย เกะกะประตู โอเค มีดอันใหม่ เอาละ ไหนไหน มีตรงไหนอีก หืม เชิบ โอเค ยาเสพติดอีกแล้วนะเองนี่ เฮ้ย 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 จะขึ้นรถไปทำไม หืม ขึ้นรถไปทำไม ลงมาเลยนะครับ ลงมา อืม เองนี่ คิดจะหนีก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ เอาละ มาดูรถกันต่อ โอเค เย้ย อ๋อ ล้อหลังไม่มีอะไรนะ กันชน ตัวถังรถ อืม มันน้อยไปหรือเปล่า อ่า นี่ไงตรงนี้ อีกหนึ่ง แล้วก็ อืม น้อยไปจริงๆด้วยนะ เจอแค่สองอันเอง อ่า นี่อีกหนึ่งนะ สามอันแล้ว โอเค เบาะล่ะ ตรงเบาะคนขับ อ่า นี่ไง ชึบ ชึบ ปาดออกมาเลย อืม น้อยจริงๆ รถคันนี้ เอาละ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เก็บกวดได้นะ เก็บกวดให้ทีนะครับ เอาละ รถคันต่อไปเข้ามาได้ครับผม นี่ แล้วก็อย่าคิดหนีด้วยนะครับ อืม โอ้โห ยางแบนมาเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับ
Товаришу командиру.
เอ่อ ขอดูเอกสารก่อนเลย แล้วก็
Порядку.
เอ่อ ลงมาจากรถด้วยนะ
А я мадру перевозка эти грузки.
ลง ลงลง ลง ลงมา
Менон шелазна тает тренуденная аму.
โอเค
А я знаю, че до новачка регука,
เอ่อเอกสาร
тропшая перевозку мено.
รูปหน้าตาตรงกันนะ
А да он избывает и работца.
ชื่อ ชื่อนามสกุลตรงกัน แล้วก็ เอ่อ ใครโทรมาป่านนี้ ใครโทรมา ใครโทรมา รับสายแป๊บนะครับ
Варишу,
สหายเราเพิ่งได้รับรายงานเกี่ยว
собрали информация,
กับการทุบตีอย่างโหดร้าย
это тройска питка или малаши кидна,
และการลักพาตัวชายคนหนึ่งที่ลงเลื่อยไม้นะ
а чласу пилниковная, комиссар эскаватор нет.
โอเคนะครับ ก็ ตอนนี้มีภารกิจเข้ามานะ มีคนถูกลักพาตัวนะครับ เอ่อ ที่ไหนเนี่ย ลงเลื่อยไม้นะ เราต้องการให้คุณจัดการกับเรื่องนี้นะครับ เป็นการส่วนตัว โอเค เอาละ เดี๋ยวเราต้องไปลงเลื่อยไม้ก่อน โอเค ขึ้นรถไปเลยนะ เอ่อ สตาร์ทรถ ไปเลย มีเวลาแค่สี่นาทีเองเหรอเนี่ย ไปเก็บโดนโซน เย้ย โอ้โห รถมันก็แรงเกินนะ เอาละ เราต้องขับไปที่โรงเลื่อยไม้ โอเค มาถึงโรงเลื่อยไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จอดรถเลยนะ เอาละ คุยกับผู้จัดการนะครับ น่าจะคนนี้แหละนะ มี เอ่อ เครื่องหมาย โอ เค
Около годины аму,
เมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วผู้ชายคนนี้มาที่นี่
это малаши перевозку тае. Становка,
เขาจอดรถอยู่ในป่าและยืนอยู่ที่นั่นสักพัก
адурасо, ач коячта адруминитка.
อืม
Хеноли что это
เขาดูเหมือนกำลังรอใครสักคนอยู่ ทันทีที่เขาออกไปทันใดนั้น
Кажи хено выходи, обервисту это крны завер,
รถยี่ห้อแวนสีดำก็โผล่ มา
ач трей московники
โดยมีชายสาม คนนะ
или атала. Бадули магна то варны битком.
เอ่อ ผู้ชายผู้น่าสงสารคนนั้นถูก ทุบตีอย่างหนัก
Когда хено мглак,
และเขา
они пожучли его ач лугазничтво или шаять полудники.
หมดสติ พวกนั้นก็ยัด เขาเข้าไปในกระโปรงหลังรถนะ แล้วขับไปทางใต้ อืม ค้นหารถ ค้นหารถ คันนั้นหรือเปล่า หืม คันนี้หรือเปล่า อะไรอยู่ เอ่อ อยู่หลังเบาะนั่ง กระเป๋าสตางค์ โอเค ไปคุยกับผู้จัดการอีกแล้ว เอาละ ชึบ
О, Димитри, Димитри.
โอ้ ดิมิที ดิมิที เขาต้องไป
Пробатный кино проблема задой.
พัวพันกับเรื่องอะไรอีกแล้วแน่ๆ
Если работать, то это
เขาทำงานอยู่ที่นี่หนึ่งปีแล้ว
весель.
เขา มักจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น
Это арач проблема окраш.
อืม ให้ไปคุยกับใครอีกครับเนี่ย หืม แกหรือเปล่า
М?
โอเค ไม่มีอะไรนะ ด้านหลังล่ะ โอเค ยังมีคนอยู่นะ ด้านหลังตรงนี้ อ่า น่าจะคนนี้แหละ
Eto głupo kończy.
สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องโง่ เง่าฉันคิดว่าฉันเจอของมีค่าที่นั่น
A ja pazmyślać fundra nietko togaszy.
การทำงานในโรงเลื่อยไม้นั้นยาก
Roboca czasu pilotownaja, eto trudno.
และ ฉันมีครอบครัว ที่ต้องเลี้ยงดู
A da madre familia, ać traboj. Meno fundro elipsu.
ฉันเจอแต่สมุดบันทึกเล่มนี้
Propsaja pochwyć ta jewo.
รับไป เถอะแล้วก็ลืมเรื่องทั้งหมด
Eto mamy fund.
เอ่อ โอเค นะ ฉันเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นแล้ว ฉันต้องตรวจสอบโอกาสในการขายอื่นๆ พูดคุยกับตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือของคุณ ค้นหาโกดังโรงเตี๊ยมหมีขี้เมา ถามคนงานโรงเลื่อย สำรวจซากปรักหักพังบริเวณเหมืองหิน อืม เอาละเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ โอเค น่าจะไปทางนั้นได้อยู่นะ รถเรามันแรงอยู่แล้วนะ ขึ้นรถขึ้นรถ สตาร์ทรถนะ ถอย โอเค ไปทางนี้เลยนะ เอ่อ โอเค เราน่าจะมาถึง เอ่อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ลงจากรถก่อนเลยนะครับ ค้นซากปรักหักพังเก่า อืม มันต้องมีอะไร แน่ๆ ซื้อปืนรอไว้ก่อนเลยแล้วกัน ต้องมี อะ นั่นไง หัวเมงเมง เห็นหัวเมงใครเอ่ย อืม อือหือ จัดการคนนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็แกด้วย อือหือ อือหือ ไอ้กระสุนหมด อะไร ใครตะโกนอะไร หืม โอเค ตายอีกหนึ่ง ขว้างระเบิดใช่ไหมเนี่ย ไอเนี่ย นั่นไง ว่าแล้ว โอเค ตายอีกหนึ่ง ยิงอะไรนักหนา อุ๊ย กระสุนหมดอีกแล้ว เปลี่ยนแม็กก่อน โอเค เฮ้ย จะเยอะ จะเยอะไปไหน เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ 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 บอกว่าใจเย็นๆ เย้ย อือหือ กดหมดแม็กเลยฮะ แล้วก็อยู่ไกลๆตรงนู้นอีก ยังจะวิ่งมาอีก อือหือ เอากระสุนมาน้อยด้วย โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง เอ่อ โอเค น่าจะหมดแล้ว ไอ้ยัง ยัง ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด เคลียร์ไปแล้ว โอเค หมดหรือยังหืม ในศพขอกระสุนเพิ่มนะครับ โอเค เอาละ น่าจะหมดแล้วแหละนะ หืม อืม มีจดหมาย เซอร์เกย์ เราตรวจพบว่าหนึ่งในพวกเราเป็นสายลับ เขาทำให้อีวานถูกส่งตัวไปยังค่ายแรงงานเมื่อวานนี้ ระวังให้ดี ตำรวจกำลังตามล่าเรา โบริส โอเบอร์แลนคอฟ อืม โอเค ไปที่ค่ายแรงงาน เอาละ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เราต้องไปที่ค่ายแรงงาน เอ่อ รถ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ ไกลไหม เอ่อ โอเค ใกล้ๆนะครับ ค่ายแรงงานอยู่ใกล้ๆ ปิดประตูสตาร์ทรถนะ มาถึงค่ายแรงงานเป็นที่เรียบร้อย เอียด โอเค นะ เอาละ ขอคุยด้วยหน่อยนะครับ ชึบ
A,
โอ้ คุณคงหมายถึงอีวาน
wasprabotny je to Iwan.
ผู้ชายคนเนี้ยเพิ่งจะอยู่ที่
Heno mlaczko trzasta je,
นี่ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วแต่ก็ซ้อมนักโทษอีกคน
eto biju i na to zaklutnika. Wasfundra heno aż diura eto tratki,
คุณจะพบเขาอยู่ที่นั่นพร้อมกับคนอื่นๆ
jewo łysa ili rudna braćka.
เขาเป็น คนหัวร้านที่มี เขาสีแดง
Heno ny gawaryś dobrotsaja.
ไม่รู้เขาจะพูดแบบจริงใจไหมนะ อืม อยู่กับนักโทษคนอื่นๆ คนหัวร้านเขาสีแดง คนนี้หรือเปล่า แต่คนนี้ไม่มีเขานะ อืม เดี๋ยวต้องหาก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย อืม อืม ต้องลงไปดูสำรวจสักหน่อยแล้ว อีวาน อยู่ไหน อืม
Wać wazidu?
อืม คนนี้ก็คุยไม่ได้นะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ่า น่าจะคนนี้แหละ หัวร้านเขาสีแดงนะ มา
Ha, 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 wypolicka bydlok, to pozmyślała ja gabryczniczko?
ไอ้ตำรวจสารเลวคิดว่าฉันจะ บอกอะไรแกเหรอ ฉันจะตาย เร็วขึ้นอีกนะสิ
Żwadką mrak!
มึงจะไม่บอกจริงๆเหรออีวาน หืม อย่าให้ลงไม้ลงมือเลยดีกว่า นะ บอกมา เถอะ
Ha, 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 wypolicka bydlok, to pozmyślała ja gabryczniczko?
ไอ้ตำรวจสารเลวคิดว่าฉันจะบอกอะไรแกเหรอ ฉันจะตายเร็วขึ้นอีกนะสิ
Żwadką mrak!
อืม แถวนี้ก็คงไม่มีใครเห็นนะ
Ać tu obar, obar akwareliska maja.
จะบอกไหมจะบอกไหม โอเค
Adrodniki, ocna zabrać mu jewo ać mogiłka.
เอาละ ตอนนี้มันก็บอกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ค้นหาสุสาน เอาละขอบใจที่ร่วมมือนะ ตอนนี้เราก็ต้องไปที่สุสานใช่ไหม โอ้โห อยู่ไกลเลยนะครับเนี่ย เอาละ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสุสานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันต้องมีคนอยู่แน่ๆเลยนะ อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ อืม แล้วเราจะค้นหายังไงครับเนี่ย อยู่ในโบสถ์ไหม หืม เปิดประตูก็ไม่ได้ โอเค แล้วเราจะหายังไง โอ้ มีประตูด้านหลัง อ่า อยู่ด้านหลังนี่เอง
Towarzyszu, tajet!
สหาย มานี่สิ อืม โอเค โอ้ ได้ของไปขายด้วยนะครับเนี่ย
Towarzyszu, tajet!
เอ้า ใจเย็นๆก่อนครับ ก็มาอยู่นี่ไง ฮะ เอาละนะ เมื่อกี้มันพูดคุยนะ เราก็ เออ เมื่อกี้มันพูดว่านะ สหายคุณหาฉันเจอได้ยังไง คนของโอเบอร์รันคอฟนะ ทรมานฉันอยู่ที่นี่ แต่ฉันหาทางคว้าอาวุธของพวกเขาได้ ฉันมีหลักฐานของความร่วมมือระหว่างแก๊ง โอเบอร์รันคอฟและกำปั้นโลหิต ฉันรู้ชื่อสถานที่นัดพบนะ ฉันรู้ดีว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป เอ่อ ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ช่วยฉันด้วย ฉันคิดว่าเราต้องไปที่โรงพยาบาล โอเค เอาละ สวยก็สวยนะ
Saya gadnia,
ขอบคุณพระเจ้า
a ja pozmyślał,
ฉันคิดว่ามัน จบแล้ว
eto adma koniec.
แต่ขอบคุณทำไมพระเจ้า ขอบคุณกูนี่แหละที่ช่วยพวกมึง อืม เอาละ โอเค คุณเข้าข้างรัฐบาลนะ ได้มา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ มาตรวจรถกันต่อเลย เหลืออีกสองคันนะครับ
A Rosko propša amalo.
เอา ละรอนานไหมครับ
Matur.
น่าจะรอนานพอ สมควรเนาะคนนี้
Kurka, a ja madro perewozka etigruzki.
อย่างแรกลงมาจากรถก่อนเลยนะ
Menon żelazna ta je trenu dennaja amu.
ครับ แล้วก็ เอ่อ
Waczka regułka.
ขอเก็บของเถื่อนก่อนก็แล้วกัน
A da on włazi.
แล้วก็กระสุนปืน อืม โอเค ประมาณนี้ เอาละรถคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย น้ำหนักไม่เกินรูปร่างหน้าตาตรงกันนะ ชื่อนามสกุลนะครับ ตรวจให้หมด โอเค หนังสือเดินทางนะ วันหมดอายุ ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะครับเนี่ย โอเค แล้วก็ป้ายทะเบียน แอล ซี จี นะครับ เก้าหกศูนย์เจ็ด วาย วี โอเค แล้วก็ เอ่อ ไฟหน้าแตกสอง ไฟแตก อือฮึ แล้วก็มีอะไรอีก กระจกไม่แตกเนาะ แล้วก็มียางแบนหนึ่ง
Szolek.
ขนของมาด้วยนะ เอาของออกมาก่อน โอเค ประมาณนี้ ตรวจตรวจสินค้าให้หมด โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ
Ada.
เอาละคืนสินค้าไปนะครับ
Maduro.
ปิดประตูด้วย โอเค ดูซิว่ามีแป้งตางูไหมนะ รถคันนี้ โอเค เอกสารทุกอย่างก็ไม่มีอะไรผิดพลาด เอาละอนุมัติเข้าไปได้นะครับ คนนี้
Rado tuksaja amano.
เข้าไปเลย
Ać to paczysta.
โอเค รถคันสุด อ่า สุดท้ายเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ
Nego dajnara.
เอ่อ รถคันนั้นควรถูกส่งกลับ ผิดตรงไหน โอ้โห ระเบียบกันเข้า อืม ระเบียบกันเข้า โอเค ลืมไปเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ แค่คันเดียวเอง เอาละ อย่างแรก รูปหน้าตาตรงกันนับ ลงจากรถก่อนนับ แล้วก็น้ำหนักรถนับ ไม่เกินนะผม แล้วก็ขนอะไรมาเนี่ย ฟาง อืม เอาละ ตรวจตรวจตรวจให้หมด โอเค ไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะ ฟางอัดแท่งเก้า เอาละ
Arosko Varish.
แล้วก็รังซีดสองเนาะ ถือว่า เอ่อ เอกสารรายการถูกต้องนะ ตรวจชื่อนามสกุลก่อนเลย หมายเลขหนังสือเดินทางวันหมดอายุนะ ตรวจให้หมด แล้วก็ป้ายทะเบียน ไอ เอฟ โอเค ถือว่าถูกต้องนะครับ โอเค เอาละ คันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ น่าจะเข้าไปได้แหละ อืม รถก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ เอาละรถคันนี้ อนุมัติเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปได้ครับ
Kalifańska, отлично.
โอเค หวังว่าจะไม่ผิดพลาดนะ เอาละได้เวลานอนได้แล้วนะ ชึบ ชึบ นอนพักผ่อน โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย